วันนี้นะครับเราจะมาประกอบบ่อผ้าใบนะครับ ขนาดความกว้าง 1 เมตรนะครับ ยาวก็ 4 เมตรเลยนะครับ ยาวมากเลยนะครับ แบบที่เห็น ความสูงจุน้ำก็ลึกประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีเป็นผ้าใบเมื่อกี้นะครับ 1 ผืนใหญ่แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ชุดท่อต่างๆนะครับ ห่อแพ็คมาหนาแน่นอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือวิธีการประกอบให้นะครับ จะมีตัวอักษรให้นะครับ ตามข้อต่อท่อต่างๆนะครับ สามารถประกอบได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตามคู่มือนี้ได้เลย สินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สั่งได้ที่เพจ Facebook นะครับผ้าใบคู่สร้างนะครับ ติดต่อคุณเอกได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ วางตัวผ้าใบลงไปกับพื้นนะครับ เพื่อที่จะได้หามุมของบ่อนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ วางยาวไปเลย 2ก็คือต่อท่อเหล็กด้านหมายเลข 1 2 และ 3 ให้เป็นท่อยาวนะครับ ทีนี้เราก็จะมาหารื้อท่อดูในนี้นะครับ มันก็จะมีตัวเลขบอกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น 4 กับ 5 นะครับ เราก็จะหา 1 2 3 นะครับ ได้มาแล้วนะครับ 1 2 3 อันนี้ 2 อันนี้ 1 3 2 ทั้งหมด 4 ท่อนนะครับ ท่อนหมายเลข 1 นะครับ 1 แล้วก็ B นะครับ 1 B ประกอบตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ 2 3 4สอดท่อเข้าไปในร่องผ้าใบได้เลยนะครับ เลข 1ออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อตรงนี้นะครับ 1 1 กับ 1 นะครับ ปลายด้านนู้นจะเป็นเลข 2 นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปด้านนี้ก่อน ก่อนจะปลดเข้าล็อกมันนะครับ ก็ให้ใส่ตัวข้อต่อเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้โครงนะครับ มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงค้ำกลางนะครับ ให้ดังแกลกนะครับ แก๊กโอเค แล้วก็เอาไว้ให้มันอยู่ช่วงตรงกลางแบบนี้นะครับ มันจะได้สวยๆโอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็น A 6 5 4 D ได้แล้วนะครับ A 6 6 5 5 4 4 แล้วก็ปลายก็ D นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านยาวทั้ง2ด้าน ด้านยาว4เมตรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเข้ามุมต่อนะครับ เข้ามุมที่ด้านกว้างนะครับ1เมตร สอดเหล็กท่อน AB เข้าช่องสอดเหล็กขอบผ้าใบ AB นะครับ แบบนี้นะครับ ข้อ A ข้อ B แบบนี้นะครับ A นะครับ A อยู่ฝั่งโน้น B อยู่ฝั่งนี้ ตามสติกเกอร์เลยนะครับ ที่เหลือมุมด้านนู้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ C กับ D C กับ D นะครับ C จะอยู่มุมด้านบนนะครับ แล้วก็ประกอบ จับตั้งฐานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เค้าโครงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จัดระเบียบทำผ้าใบให้มันตึงให้สวยงามนะครับ ระหว่างที่จัดระเบียบนะครับ ก็พยายามให้รูตรงข้อต่อมันลงล็อกกับรู PVC นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องขันน็อตนะครับ ช่วงตรงคานค้ำกลางนะครับ มันก็จะมีลิ้นผ้าใบอยู่ในนี้นะครับ อยู่ใต้ผ้าใบนะครับ ดึงออกมานะครับ เพื่อที่จะสอดเข้ากับฐานตรงนี้นะครับ สอดไว้แบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วประมาณ 80% นะครับ ถ้ามั่นใจแล้วนะครับว่าตรงแล้วฐานแข็งแรงมั่นคงแล้ว ทีนี้เราก็จะลงน็อตตามหัวมุมแล้วนะครับ 4 ด้านเลยนะครับ ใส่หลวมๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องขันแน่น ตอนนี้เสร็จไปแล้ว 95% เหลือรอรีดพื้นให้เรียบนะครับ ก็คือจะต้องมีการเติมน้ำก่อน ถ้าชัวร์แล้วมั่นใจแล้วขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ทีนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนะครับ เวลาเติมน้ำนะครับ ยังไม่ต้องเติมแรงมากนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะจัดระเบียบไม่ทันนะครับ เดี๋ยวพอผ้าใบมันตรงสวยงามตามที่เราต้องการแล้วค่อยเติมแรงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆจัดระเบียบไปนะครับ พยายามดึงตรงคานข้างกลางนะครับ ตรงลิ้นที่อยู่ข้างใต้เนี่ยพยายามดึงให้ตึงๆนะครับ แล้วข้างในมันจะสวยงามนะครับ ช่วงวันแรกๆเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยสัก 100% เพราะว่าผ้าใบมันเป็นผ้าใบใหม่มันอาจจะยังไม่ได้เข้ารูปเต็มที่นะครับ เดี๋ยวพอเราเติมน้ำเต็มแล้วแช่ด่างทับทิมทิ้งไว้2วันเนี่ยพอเราถ่ายน้ำออกเนี่ยรอบที่2เนี่ยเราจะจัดระเบียบมันได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเคล็ดลับในการใส่ด่างทับทิมนะครับ ก็ใส่ไปในปริมาณที่กะเอานะครับ ไม่ให้มันสีเข้มจนเกินไปนะครับ แล้วก็พยายามหาอะไรมาคอยกวนนะครับ จนกว่าด่างทับทิมมันจะละลายกับน้ำนะครับ หรือจะใช้เป็นตัวไดโว่เป่าพ่นก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ด่างทับทิมไปอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะลงไปกองอยู่กับพื้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคราบไหม้สีน้ำตาลนะครับ ที่พื้นบ่อนะครับ จะดูไม่สวย แนะนำให้ใส่ทีละนิดนะครับ มันจะได้ละลายกับน้ำได้ทั่วถึงและง่ายนะครับ ถ้าเกิดรอน้ำเต็มบ่อแล้วเราใส่ทีเดียวเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปั๊มเป็นตัวพ่นน้ำเนี่ย มันก็จะตกตะกอนได้ง่าย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผ้าใบแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปใช้เลี้ยงปลาหรือว่าจะไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับ จะสั่งตัดตามขนาดที่เราต้องการเองก็ได้ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจผ้าใบคู่สร้างได้เลยนะครับ ติดต่อคุณเอกได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับ ใต้วิดีโอ